พี่หนูถูกหลอกมาหนูไปเผลอกดอะไรก็ไม่รู้
Romance Scam
เราถูกหลอกปะวะ
เรามั่นใจได้ไหมว่าเงินเราจะได้กลับคืนมา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโซฟาบางเรื่องดูเหมือนไกลแต่จริงๆแล้วอยู่ใกล้ตัวนิดเดียวนะคะวันนี้ทุกคนพบกับเอิญและพี่ไข่เช่นเคยนะคะวันนี้
พี่ไข่
topic ที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องของ
มิจฉาชีพบางคนบอกว่าเรื่องนี้มันดูใกล้ตัวหรือมันดูไกลตัว มันใกล้นะใกล้มากกว่าที่คิด
อืม
ถ้าเกิดคิดถึงกรณีมิจฉาชีพในยุคของเอิญเนี่ย เอิญคิดถึงคดีไหนเป็นพิเศษ
มิจฉาชีพเหรอ น่าจะแบบในออนไลน์ call center ไงแก๊ง call center อย่างงี้ไง
Call center
อ่าแล้วก็ หลอกให้รักก่อนแล้วก็โอนกระตังให้อะไรอย่างนี้ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เพิ่งเกิดขึ้นในข่าวนะจริงๆข่าวเนี่ยตอนที่เราบันทึกเนี่ยมันจะเกิดข่าวอาจจะเกิดข่าวใหม่ที่ดังกว่าเดิมอีกแล้วก็ได้นะ
ไม่อยากให้เกิดเลยค่ะ
พี่จะแบ่ง การฉ้อโกงเนี่ยออกเป็น3ลักษณะ
อ่าฮะ
ลักษณะแรกคือลักษณะของออฟไลน์ก็คือการที่อาจจะชักชวนหลอกมาลงทุนอะไรบางอย่าง แล้วก็ออนไลน์ก็คือในรูปแบบของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่คลิกปุ๊บเงินหายปั๊บอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ๋ออือหือ
หรือว่าจะเป็นแบบว่า Omni Channel Hybrid ก็คือทั้งออฟไลน์และออนไลน์มารวมกัน
อ๋อโอเคเราจะมีออฟไลน์ออนไลน์แล้วก็แบบควบคู่
แบบสองสิ่งมาผสมกัน
อ่าโอเค
จริงๆมันมีหลายรูปแบบมากเลยนะอย่างเช่นบอกว่าชวนหลอกลงทุนromance scam นะถ้าเกิดเรื่องกว่านั้นคือ sex scam แล้วก็
อุ้ยมีแต่คำยากๆไปหมดเต็มไปหมดเลยค่ะ
investment scam อะไรอย่างนี้เอาเรื่องที่คลาสสิกที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ ในยุคตั้งแต่แชร์แม่ชม้อยแล้วแชร์แม่ชม้อยเนี่ยคือการหลอกชวนไปลงทุน ซึ่งการที่คนอ่ะชวนเราไปลงทุนเนี่ยมันก็ไม่ผิดอะไรมันก็ไม่ได้เป็นการโกงอะไรมันก็ไม่ใช่มิจฉาชีพใดตราบใดที่ว่าการชวนไปลงทุนสิ่งนั้นน่ะ มันมีอยู่จริงเช่น
อ่าฮะ
ไปลงทุนกับพี่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขอตังค์หน่อย 10,000 บาท แล้วเงินที่พี่ขอเอิญมาเนี่ยพี่ก็ไปซื้อรถก๋วยเตี๋ยวไปซื้อหมูไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือชวนมาลงทุนแบบจริงจัง
อ่าฮะอ่าฮะ
กำไรก็กำไรด้วยกัน
อ่าฮะ
ขาดทุนก็ขาดทุนด้วยกัน
อ๋อแต่ว่าต่อให้สมมติว่าพี่เอาเงินนั้นไป10,000แล้วก็มันจะแบบเศรษฐกิจแย่ขายไม่ออกโอ้โหล้มละลายเอิญก็ต้องยอมรับในเงิน10,000ที่เอิญเสียไปใช่ไหม
ใช่เพราะถือว่าเราตกลงกันว่าเราจะลงทุนร่วมกันอะไรอย่างนี้แต่หลายครั้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นกรณีที่คลาสสิกหรือว่าเป็นกรณีที่ค่อนข้างจะเป็นรูปแบบที่ตั้งแต่แชร์แม่ชะม้อยจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อ๋อโอเค ค่ะค่ะ
คือการหลอกไปลงทุนในสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริง
อ่า
ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยแชร์แม่ชม้อยเผื่อใครเกิดไม่ทันหรือว่าเคยได้ยินข่าวแต่ว่าลืมไปแล้วแชร์แม่ชม้อยเนี่ยเขาชวนคนมาลงทุนช่วงนั้นเศรษฐกิจดีแล้วการลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีบางทีเรามีเงินน่ะเราไปฝากธนาคารเนี่ยได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่
ก็อาจจะเยอะหน่อยก็ 2-3%
มากสุด 2% 2-3% ใช่ไหมแต่แม่ชม้อยเขาบอกว่าถ้ามาลงทุนกับเขาเนี่ยผลตอบแทนที่จะได้เนี่ยประมาณ 10-15%
10-15% อุ้ยสูงนะสูงมากเลยนะ
แต่ว่าผลตอบแทนมันอาจจะได้เยอะกว่านั้นคืออย่างน้อยๆก็คือได้ 10-15% คนก็แบบโอ้โห รถบรรทุกคันหนึ่งก็อาจจะเป็นเงินหลายล้านบาทงั้นฉันไม่มีเงินหลายล้านบาทจะทำยังไง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอลงทุนมา 40,000 เธอได้ล้อไปอันนึง เธอลงทุนมา 2,000 เธอได้กระจก อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทุกคนมารวมกันก็จะได้คันหนึ่งซึ่งรู้ไหมว่าแม่ชม้อยเนี่ยได้ใช้วิธีการหลอกลงทุนเขาจะสร้างเครือข่ายของเขาแล้วก็ไปหลอกหลอกหลอกต่อกันมาทำให้มีผู้เสียหายและผู้ที่อยู่ ในกรณีของแชร์แม่ชม้อยเนี่ย 16,000 คน ซึ่งเสียหายต่อเศรษฐกิจระดับประเทศเลยนะ
ว้าว
เพราะว่าเม็ดเงินมูลค่าเนี่ยมันหลายร้อยหลายพันล้านมากซึ่งการที่เงินมันสูญไปจากระบบหลายร้อยหลายพันล้านเนี่ยมันก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจทั้งประเทศ กรณีก็เลยเป็นกรณีที่โด่งดังแม่ชม้อยเนี่ยก็ดังเรื่องหนึ่งว่าโดนโทษจำคุกหลายร้อยปี คือศาลเวลาเขาตัดสินเขาจะตัดสินต่างกรรมต่างวาระก็คือเวลาผิด ทำผิดหนึ่งครั้งโดนไปสมมติ2 ปี ทำผิดไป10 ครั้งก็โดนเท่าไหร่20 ปี
อ๋อ อ๋ออ๋อเป็นแบบนั้นคุณหนูก็ว่าจำคุก100 ปีอุ้ยใครมันจะอยู่ถึงนะ
นี่ถ้าเกิดว่า 16,000 คนนี่ก็สมมติโทษจำคุกอ่ะกรณีละ
คนละ2 ปีอะ
2 ปีก็ ยอมรับสารภาพลด1 ปีก็อัน1 ปี 16,000 คนก็ 16,000 ปี
1 ปี
แต่กฎหมายบอกว่าเราจำคุกคนได้สูงสุดไม่เกิน20 ปี
อ้าวเหรอ
ใช่ถ้ามีโทษจำคุกเกินไปเช่นเมื่อกี้บอกว่าโทษจำคุก20,000 ปี แต่กฎหมายไทยเนี่ยให้จำได้มากสุด20 ปี
อ่าฮะ
จำคุกตลอดชีวิตอะแปลว่าจำคุกจนกว่าเราจะสิ้นอายุไขแต่ว่าจำคุกในจำนวนปีอะหมายความว่าศาลพิพากษาว่ากี่ปีกี่ปี2 ปี5 ปี10 ปี20 ปีหมื่นปี
อ่าฮะอ่าฮะ
หมื่นปีก็จะถ้าเกิดเทียบความหนักเบาอะโทษจำคุกหมื่นปีอะจะเบากว่าจำคุกตลอดชีวิต
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าจำคุกตลอดชีวิตอะเราต้องอยู่ไปโดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะต้องนานเท่าไหร่แต่หมื่นปีเนี่ยเรารู้ว่ามันหมื่นปีแต่กฎหมายก็เราก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นกฎหมายก็บอกว่าโอเคถ้ามันเกินกว่านี้ก็ให้เราถือว่าจำคุกได้20 ปีพอ
แต่อย่างเคสของแชร์แม่ชม้อยเนี่ยค่ะเขาตัดสินเป็นคดีอาญาหรือว่าคดีแพ่งอะเพราะมันเกี่ยวกับเงิน
อาญาฉ้อโกงเนี่ยเป็นคดีอาญา
อ้าวเหรออ้าวหนูเพิ่งรู้หนูคิดว่าเป็นเงินเรื่องเงินเท่าไหร่ก็คือปัดไปแพ่งหมดเลย
ไม่มันก็มีความเสียหายทางแพ่งแต่การไปหลอกเขาว่าเป็นอาญา
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แรกเริ่มเนี่ยมีคนหลงเชื่อก็เพราะว่า มันได้เงินไงเพราะว่าเขาอันนี้คือแม่ชม้อยไปหาคนมา แม่ชม้อยก็ได้เงิน แล้วก็คนนี้ไปชวนคนมาต่อเขาก็ได้เงินได้เงินได้เงินต่อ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 เป็น
มันเรียกแบบนี้มันเรียกว่าแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า
ใช่แชร์ลูกโซ่
อ่าโอเค
ซึ่งจริงๆอ่ะจะมีธุรกิจแบบหนึ่งที่เป็นธุรกิจขายตรง ซึ่งลักษณะมันก็จะคล้ายก็จะมีเป็นห่วงโซ่อย่างนี้เหมือนกันเขาเรียกว่า MLM ซึ่งอันนี้แปลว่ามีสินค้าจริงมีการซื้อซ้ำจริงก็ไม่เข้าข่ายหลอกลวง
อืมอืม อ่า
เว้นแต่ว่ากรณีที่เพิ่งเกิดขึ้นก็คือกรณีที่ดารา ไปชวนคนมาซื้อสินค้าสุดท้ายอ่ะไม่ได้ซื้อสินค้าแต่ว่าบังคับให้ซื้อกันเองยอดมันก็เกิดขึ้นเองแต่ว่ามันไม่ได้มีการซื้อสินค้าจริงๆมันไม่ใช่แบบ มาซื้อซ้ำแนะนำคนว่าของมันดีแล้วมาซื้อซ้ำอะไรอย่างเงี้ยบังคับให้ซื้อกันเองเพราะฉะนั้นความเสียหายก็เกิดขึ้นกันเอง ซึ่งเดี๋ยวนี้การฉ้อโกงลักษณะนี้มันก็จะแนบเนียนขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เราจะได้ยินคำว่าสตาร์ทอัพนะ การลงทุนกับไอเดีย หรือว่าการลงทุนกับอนาคต
อ่า
ที่ไม่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นเนี่ย ความน่าเชื่อถือสำคัญแม่ชม้อยเนี่ยชม้อยเป็นชื่อคนเขาชื่อชม้อยเขาเรียกแม่ชม้อยแม่ชม้อยก็เป็นคนที่สังคมเนี่ย ให้การนับหน้าถือตาเพราะว่าฉะนั้นผู้เสียหายก็จะเป็นข้าราชการจะเป็นผู้มีการศึกษามากมาย
อ๋อ
เพราะว่าเชื่อในเครดิตเขา หรือบางครั้งก็จะมีสังเกตไหมว่าหลายคนเนี่ยก็จะมีภาพลักษณ์เช่นฉันขับรถหรู ฉันขับเฟอร์รารี่ฉันขับลัมโบกินี่ นะฉันแต่งตัวดีฉันใช้ชีวิต luxury ใช้ชีวิตแบบหรูหรา แล้วก็บอกว่าอ๋อฉันสำเร็จได้ด้วยวิธีนี้
อืม
หรือว่าการโชว์ภาพความสำเร็จเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยั่วยวนคนมา โดยเฉพาะธุรกิจขายตรงที่ถูกกฎหมายด้วยซ้ำพี่จำได้ปีหนึ่งมีข่าวเรื่องของการธุรกิจขายตรงเนี่ย ไปเช่ารถมาเป็นรถเบนซ์แบบว่ารถ Mercedes-Benz แบบ หลายคันมาจอดเรียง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 กันแล้วก็ให้เด็กวัยรุ่นเนี่ยไปถ่ายภาพคู่กับ Mercedes-Benz เพื่อให้เห็นว่า
อืม
ทุกคนเนี่ยสำเร็จได้แม้อายุยังน้อย
อืม
แล้วทุกอย่างเนี่ยมันคือการสร้างภาพความสำเร็จให้คนจินตนาการว่าเฮ้ยคนนั้นทำได้ฉันก็ทำได้เขาก็ใช้คำว่าทุกคนจะมี passive income
อืม
ให้เงินมันไปทำงานด้วยตัวมันเองแต่ถ้าเกิดใครฟังเทปที่เราเคยพูดเรื่อง active passive เนี่ยเราก็จะรู้ว่าถ้าเราไม่ active เราก็จะไม่มีเงินมาสร้าง passive
อืม
เช่นเดียวกับธุรกิจขายตรงหรือว่าธุรกิจประกันที่ถูกกฎหมายเขาก็เอาแรงของเขาเนี่ย ไปขายว่าฉันมีสินค้ากขอคอเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีนะลองใช้ถ้าใช้แล้วชอบเนี่ยก็มาซื้อซ้ำถ้าชอบก็แนะนำต่อหรือฉันก็ไปขายของฉันเองแต่ถ้าเกิดใช้แล้วดีแล้วชอบโมเดลธุรกิจนี้เนี่ยก็ทำได้อะไรเงี้ยซึ่งหลายบริษัทก็ทำได้ดีแต่ก็มีอยู่จำนวนไม่น้อยที่ก็หลอกเงินเราไป
อืม
ในการหลอกก็จะมีการหลอกแบบแนบเนียนอีกแบบนึงซึ่งจะเป็นการหลอกมีสินค้าจริง แต่สินค้าเนี่ยมูลค่ามันไม่ถึงกับราคาที่จ่าย เช่นเราขายของราคา
อืม
1,000 บาท ของมีราคาอาจจะ 50 บาท
โอ้
แต่โฆษณาว่าของนี้ดีจริงมีอย.จริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นการชวนหลอกลงทุนหรือว่าการชวนมาลงทุน แล้วให้ผลตอบแทนสูง เป็นพิเศษเนี่ย ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า มันเกิดขึ้นได้ยาก ไม่งั้นทุกคนก็รวยหมดแล้วทั้งประเทศใช่ไหม
โอ้
เรามีเงิน10,000เราอยากจะได้เงินล้านแรก
อืม
เราทำสิ่งนี้เนี่ยลงทุนน้อยได้ผลตอบแทนเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโดยหลักการของการทำธุรกิจหรือการลงทุนเนี่ย ยิ่งเสี่ยงมากก็ยิ่งกำไรมาก หมายความว่าถ้าเอาเงินไปลงกับตลาดหุ้นอันนี้เสี่ยงมาก แต่พอเสี่ยงมากปุ๊บผลตอบแทนมันก็สูงเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดใครมาพูดในทำนองว่าสิ่งนี้ไม่เสี่ยงเลย มีแต่ได้กับได้คุ้มกับคุ้ม สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องไปตรวจสอบความน่าเชื่อถือซึ่งความน่าเชื่อถือสมัยนี้ก็ต้องไปตรวจให้มันละเอียดว่าสินค้ามีคุณภาพจริงไหมอันนี้ก็คือในเรื่องของการ ชักชวนไปลงทุน
โอ้ยแล้วอย่างเคสต้มยำกุ้งเนี่ยค่ะคือตอนที่เกิดเหตุการณ์นั้น ทุกคนที่มีเงินในธนาคารและธนาคารล้มละลายธนาคาร รับผิดชอบอะไรเราไหมคะ
รับไม่ได้ธนาคารก็ต้องเป็นหนี้
อ๋อเหรอ
อ่ะแล้วเรากลับมาสู่มิจฉาชีพนะ สองก็คือออนไลน์นี้มาได้หลายแบบเลยอาจจะเป็นเราไปคลิกลิงก์แปลกๆซึ่งลิงก์พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากเว็บพนัน
อืม
เว็บสื่อลามกอนาจารพวกนี้คลิกเข้าไปปุ๊บมันก็อาจจะมีมัลแวร์หรือว่ามันจะเหมือนกับว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาอยู่ในระบบเราซึ่งอาจจะแทรกแซงระบบคอมพิวเตอร์เราได้หรือว่าแทรกแซงระบบมือถือเราได้
อืม
ในหลายๆครั้งโดยเฉพาะมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้มีระบบการป้องกันที่แน่นหนาพอสมควรเพราะฉะนั้นการที่เราจะคลิกลิงก์อะไรเดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้องมั่นใจว่าลิงก์นั้นเป็นลิงก์แท้ที่น่าเชื่อถือได้เรื่องของการหลอกลักษณะของการข่มขู่ call center เนี่ยก็เป็นลักษณะของการข่มขู่
อ๋อเพราะว่าเผื่อหลอกบางทีก็หลอกเป็นตำรวจ
ใช่หลอกเป็นตำรวจหลอกเป็น
อืม
ปราบปรามยาเสพติดหลอกเป็นหน่วยงานอย่างนี้คุณมีพัสดุต้องสงสัย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราพูดเนี่ยมันก็ชิลเพราะว่า เราไม่โดนไงแต่กรณีที่คนโดนเนี่ยเขาจะใช้เขาเรียกว่า
อ่า
good cop bad cop ตำรวจดีตำรวจเลว ก็คือหมายความว่าเขาจะมีคนที่คู
อ๋อ
ทำให้กลัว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 แล้วก็มีคนหนึ่งคอยมาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยมันก็จะเป็นอะไรมีที่พึ่ง พอมีที่พึ่งปุ๊บก็เขาดูแบบพึ่งพาได้ดูน่าจะช่วยเหลือได้ก็โอนไปสุดท้ายก็หมดตัวแล้วเรียกกลับไปไม่ได้เลยซึ่งเวลาเขาโอนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถอนออกทันทีแล้วบัญชีที่เปิดเนี่ยก็ไม่ใช่บัญชีของเขาใช่บัญชีม้า
บัญชีม้า
มีคนหนึ่งเนี่ยดูข่าว โดนจับ เพราะว่าเขาไปเปิดบัญชีให้ญาติมีคนขอให้เขาเปิดบัญชีไม่ได้รับจ้างเปิดบัญชีนะแต่ว่ามีคน
โอ
ขอเปิดบัญ้ชีอะไรเงี้ยแล้วเรามาพูดถึง call center ต่อ call center เนี่ยมันจะมีทั้งมาเป็นแบบในลักษณะที่ว่าบอกว่าคุณมีพัสดุ ต้องห้าม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะหรือกรณี call center อีกแบบหนึ่งที่โทรมาบอกว่าคอมพิวเตอร์คุณเนี่ยกำลังติดไวรัสกรุณาให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ฉันเป็นฝ่าย support จากบริษัท Microsoft ฉันเป็นฝ่าย support จากบริษัท อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เกิดขึ้นในต่างประเทศเยอะ ในไทยนี้อาจจะคนไทยลง
อืม
Windows เถื่อนกัน ก็เลย Microsoft เลยไม่โทรมา
<laughs> ค่ะถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม แต่ต่างประเทศก็มีนะแล้วก็
เออ
ทำกันเป็นกระบวนการเลย บางทีเนี่ยการที่เราเขาส่งไฟล์มาที่เราไม่รู้จัก ไฟล์เนี่ยเขาเรียกว่า ransomware อันนี้เคยเกิดแล้วคิดอยู่ช่วงหนึ่งแต่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ ransomware เนี่ยก็คือ ransom แปลว่าเรียกค่าไถ่
โปรแกรมเรียกค่าไถ่ ยังไงอะ
ถ้าเราคลิกไปคอมคุณจะใช้ไม่ได้เว้นแต่ว่าเราต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนกี่บิตคอยน์กี่เท่าไหร่ ถึงจะแบบกลับมาใช้ได้ปกติ
เอาอันนี้มันก็มาปล่อยไวรัสกันดื้อๆ
ใช่
โอ้โหย
บางทีก็มาเป็นไฟล์รูปแล้วก็ .jpg .jpeg .png อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นไฟล์ปลอม อันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือ 1 ต้องใช้ Windows เนี่ยของแท้และมีการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยอยู่เสมอๆ iPhone Android Windows หรือระบบปฏิบัติการใดๆเนี่ย ก็พยายามอัปเดตให้มันทันสมัยอยู่เสมอ อันนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว
อืมอืมอืม
การใช้ของเถื่อนนี่ก็รับความเสี่ยงเอา เพราะว่ามันไม่ได้รับsecurity อะไรที่มันมากพอ romance scam ก็จะมีส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ว่าทำให้เรารักแล้ว แล้วไปตรวจสอบประวัติเราบอกเฮ้ย คุณเคยทำธุรกิจเส้นทางการเงินคุณไปผูกกับจีนเทาไปผูกกับธุรกิจสีเทาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องเคลียร์ให้ได้ ฉันรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
จะเคลียร์ได้เป้าหมายส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามิจฉาชีพเขาจะเล็งคนที่สูงอายุไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง
อือหือ อือหือ
ฉันจ่ายได้ก็จ่ายสุดท้ายก็หมดตัวแต่เหยื่อแต่ละรายละรายนึงก็หมดเงินไปหลายล้านจากเรื่องนี้
อืม ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็อย่างที่พี่พูดเนาะว่าเหตุเพราะว่ารู้สึกว่าฉันสูงอายุแล้วไม่ได้ถูกมอบความรักให้ฉันไม่ได้รับความรักอะไรอย่างเงี้ยก็ย้อนกลับไปดูใน episode ก่อนหน้านี้ได้นะที่เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุเนาะอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็พูดไปเยอะเหมือนกันเรื่องของการที่แบบเราจะอยู่กับเขายังไงให้เขาไม่รู้สึกว่าแบบด้อยค่าในตัวเองหรือว่า เขาไม่ถูกเขาไม่รู้สึกว่าแบบฉันไม่ถูกรักอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายมันจะนำมาสู่เรื่องที่พี่ไข่กำลังพูดตอนนี้ก็คือ ฉันก็หาที่พึ่งทางใจในโลกออนไลน์ซึ่งไม่รู้ด้วยว่าอันนี้เป็นแค่คนรักออนไลน์หรือเป็นมิจฉาชีพ แยกก็ยากด้วยเนาะ
พูดถึงออนไลน์และความรักเนี่ย คนสมัยเนี้ยก็จะมีแอปหาคู่เอาไว้เลือกสรรคู่ใช่ไหมหลายแอปเลย
อ่า
สถิติเขาบอกว่า1 ใน 7ของคนที่เราปัดเนี่ย จะเป็นมิจฉาชีพ
หนึ่งในเท่าไหร่นะคะ
1 ใน 7
เยอะนะ
ณ ตัวเลขปัจจุบันที่นั่งคุยอยู่นะ
โอ้ ไม่ตาย
ใช่
อืม
ซึ่ง คนเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะแน่นอนสร้างโปรไฟล์แต่ละแอปพลิเคชันหาคู่เนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละแอปบางแอปเนี่ยไปหา one night stand friend with benefit อะไรต่างๆที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ย ก็มีอยู่ซึ่งก็หลอกลวงไปได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาหลอกไปยังไง
โอ้
แต่บางแอปเนี่ยเขาโฆษณาว่าเขาอะ
ย
ต้องการที่จะให้คนเนี่ยมาหาความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและเป็นความสัมพันธ์ระยะยาว
อ่าอันนี้จริงจังอันนี้จริงจังอ๋อ
จริงจังก็แบ่งกลุ่มไงซึ่งตัวแอปแบบไม่ได้ผิดอะไรแอปเป็นแพลตฟอร์มเป็นพื้นที่ที่ให้คนเนี่ยเข้ามา match กัน
อือฮึ
แต่ก็แน่แหละก็จะมีคนสร้างโปรไฟล์ปลอมๆมาเพื่อที่จะหลอกการหลอกเนี่ยก็อย่างที่บอกหลอกไปสู่ romance scam อันนี้ก็เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย คนที่อายุ30กว่า20กว่าก็โดนได้
โอ้มีด้วยเหรอ
มีล่าสุดที่เพิ่งเป็นข่าวไงดาราด้วยนะ
อ๋อเออ
ที่อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เริ่มจากความจริงใจไงหลอกให้เขาเชื่อหลอกให้เขารักก่อนแล้วก็ ค่อยๆ ขอละเล็กละน้อยจนกระทั่งก็ ถ้าเกิดภาษาเราเรียกว่าเกาะผู้หญิงกินแต่ทั้งที่จริงๆอ่ะอาจจะมีภรรยาอยู่แล้วหรืออาจจะไม่ได้จริงใจตั้งแต่แรกเลยอันนี้มีหลายแบบ นะซึ่งถ้าจะหลอกอันนี้จะเข้าข่ายหลอกลวงเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงกับการให้โดยเสน่หา
อ่ะมันมีเรื่องของความรักหรือความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องคือถ้าหากว่าบอกว่าอ้าวก็เขาให้มาเองเราขอเขาก็แค่ให้ฉันจะไปมีสมมตินะฉันจะมีครอบครัวของฉันอยู่แล้วเธอโอนมาให้ฉันเอ้าก็ฉันแค่บอกไม่หมดเองก็เธอรักฉันเองนี่
อันนี้ต้องไปดูในรายละเอียดต้องเล่าให้ฟังว่าคดีที่มันหมิ่นเหม่เช่นคดีแพ่งที่บอกว่าเป็นสัญญากู้ยืมเงินกับคดีฉ้อโกงเนี่ย อันนี้จริงๆอ่ะมันก็หมิ่นเหม่กันมากว่าจะเป็นแพ่งหรืออาญา
อืม
คดีเพราะฉะนั้นคดีฉ้อโกงเนี่ยมันก็จะหมิ่นเหม่มันจะคดีที่ถ้าเกิดทนายความเขาจะรู้ว่าคดีนี้เป็นคดีที่ มันหมิ่นเหม่ที่ว่าจะเป็นแพ่งหรืออาญา ส่วนมากตำรวจเขาจะถ้าตำรวจรับฟ้องเองก็วางใจได้ระดับนึงแต่ถ้านายฟ้องกันเองเนี่ยสุดท้ายก็จะโดนข้อหาแจ้งความเท็จ ทำให้เกิดความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงแต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องเล่นแอปเหล่านั้นจริงๆเนี่ยก็ต้องคัดกรองให้ดี ไอ้ความสัมพันธ์แบบระยะยาวแบบระยะสั้นใดๆก็ตาม มันก็จะนำไปสู่ sex scam sex scam เนี่ยก็คือต่อยอดมาจาก romance scam เป็นแบบนึงก็อาจจะเป็นคนรักธรรมดานี่แหละอาจจะหา friend with benefit one night stand หรือว่าความรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็
เดี๋ยวนะคะตอนนี้คือเรากำลังจะก้าวข้ามสู่การแบบมิจฉาชีพทางเงินไปสู่เรื่อง
มิจฉาชีพความสัมพันธ์ เขาเนี่ยก็จะหลอกให้รักแล้วก็อัดคลิปบันทึกไว้แล้วก็ เอาตังค์มาไม่งั้นคลิปอะถูกประจานแน่นอน
อ๋อแบล็กเมย์งั้นเหรอ
ใช่
อือฮึ
ซึ่งกรณีถูกแบล็กเมล์อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นในเด็กซะมากและเด็กที่โดนเนี่ยก็จะเป็นเด็กมัธยมนี่เอง และอันนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดในแอปพลิเคชันหาคู่อย่างเดียว มันไปเกิดในโลกออนไลน์สังคมออนไลน์ที่เป็นในลักษณะของเกม community
อ่า
อ่า ใช่ก็ไปรู้จักกันไป แล้วก็ไปเป็นแฟนกันผ่านการเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น community ใหญ่ๆแล้วก็เริ่มจาก ถ่ายคลิปหวาดเสียวไว้นะแล้วก็ อ๋อได้มาแล้วงั้นโอนเงินมาไม่งั้นคลิปเนี้ยว่อนอินเทอร์เน็ตอันนี้คือภัยที่มันเนียนที่แบบว่าเขามาเล่นกับจิตใจเรา
สิ่งที่หนูอยากจะรู้เพิ่มต่อก็คือว่าเรารู้แล้วว่ามันมีอะไรแบบไหนบ้างวิธีการบนโลกใบนี้ที่คนเขาทำกันประเด็นก็คือว่า ตอนนี้หนูถูกหลอกอะสมมติว่าณเวลานี้เฮ้ยพี่หนูถูกหลอกมาหนูไปเผลอกดอะไรก็ไม่รู้ ทำไงดีเงินหนูหายมาบัญชีแล้วหนูทำไงดี
โทรหาธนาคาร
ธนาคารที่เงินหาย
ใช่
อ่า
ธนาคารที่เราโอนไป เดี๋ยวนี้ตำรวจเขารับแจ้งความออนไลน์ได้หรือว่าแจ้งความทางโทรศัพท์ได้
อ่าโอเคอย่างแรกคือเราโทรไปหาธนาคารแล้วก็ขออายัดก่อนหรือยังไงคะ
ใช่ เขาก็จะถามรายละเอียดเราแล้วเขาอาจจะช่วย
อ่าฮะ
บางธนาคารเขาก็ตรวจได้เลยว่าธนาคารนั้นเงินออกไปหมดแล้วบางธนาคารเขาทำได้
อืม
แต่บางธนาคารเขาก็ทำไม่ได้
อืมอืมอืม
อืมใช่ก็อย่างนั้นเขาก็จะแจ้งอายัดบัญชีนั้นซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ทัน
อืม
บางคนเขายังตอบแชทเราอยู่เลยนะรอสักครู่นะกำลังดำเนินการให้
แต่
รอสักครู่นะกำลังให้แต่มันไปแล้ว
ไปแล้วเงิน เออก็คือโอเคอย่างแรกโทรหาธนาคารก่อนแล้วก็ คือหนูกำลังจะจินตนาการว่าถ้าหนูเป็นคนที่ถูกหลอกอ่ะหนูน่าจะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบทำไงดีทำไงดีทำไงดีโทรไปหนูโดนหลอกค่ะหนูโดนหลอกเงินหนูหายไปหนูโอนไปให้บัญชีนี้ค่ะคือธนาคารเขาจะสามารถช่วยเราได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคือเขาจะซักเราเอง
ใช่ใช่เราก็ถามคำแนะนำของเขาว่าเขาแนะนำให้ทำอะไรบ้าง
อ่าโอเคโอเคแต่มันจบที่ธนาคารไหมคะ
มันก็จะจบที่อาจจะมีการแจ้งความออนไลน์
อ่าเรามั่นใจได้ไหมว่าเงินเราจะได้กลับคืนมา
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตำรวจจะไปจับผู้กระทำความผิดคนนั้นได้ไหมแล้วตำรวจจะไปยึดทรัพย์แล้วนำมาเยียวยาเราได้ไหมเท่านั้นเองคดีส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยก็จะมีผู้เสียหายหลายคนทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลอกลงทุนromance scam นะหลอกให้รักก็เป็นไปได้ก็ว่าโอกาสที่จะได้เงินก็ มีน้อยหรือแทบไม่มีเลย
น้อยเหรอ โอ้เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็คือป้องกันเอาไว้ก่อน
หลักๆการดูเนี่ยจะดูคือหนึ่งเขาจะเล่นกับอารมณ์ของเรา หนึ่งอารมณ์โลภ
อ่า
ลงทุนน้อยได้เงินมาก
อ่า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 ใช่
อาจจะเล่นกับอารมณ์โลภ
อืม
ขายภาพฝันเขาต้องมีกระบวนการชวนเชื่อคือจะมาบอกว่าเออมาลงทุนกับพี่สิเนี่ยเอามา100 2 ปีรับรองได้ล้านหนึ่งคืน
ไม่เอาค่ะ100หนูจะไปซื้อชานมไข่มุกกิน
แต่ไปดูสิเนี่ยคนที่ทำกับพี่เนี่ยคนที่หนึ่งคนนี้ก็โอ้โหได้ไปแสนกว่าบาทแล้วคนนี้ได้ไป50,000ไอ้คนนี้ไม่ได้อะไรเลย70,000แล้วก็แต่ละคนทุกคนขับเบนซ์ขับ BM หมดขับลัมโบกินี่ขับมาเซราติกันหมดมันจะค่อยๆ
ไปอ่า
บอกโอ้โหมันมีตัวอย่างมาลงทุนกับเราฉันมีแผนธุรกิจแบบนี้ แล้วก็สินค้าฉันดีเลิศประเสริฐมีจริงไม่จริงก็ต้องไปตรวจเอา
อืม
มีคนทำแล้วสำเร็จ1 2 3 4 5มาเป็นส่วนหนึ่งกับความสำเร็จของเรา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นการลงทุนในกองทุนเนี่ยกองทุนนั้นต้องจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อ่ะดังนั้นหมายความว่าถ้าอันนี้เราพูดถึงเคสที่แบบแชร์ลูกโซ่หรือหลอกให้ลงทุนเนาะวิธีการป้องกันหนูจะสามารถพูดอย่างนี้ได้ไหมคะว่าทางที่ดีเนี่ยเราอย่าลงทุนรายบุคคลที่เรายังไม่มั่นใจเราควรจะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ที่เรามั่นใจหรือเปล่า
ถ้าจะลงทุนในกองทุนหรือในอะไรเนี่ยเราก็ต้องหาแพลตฟอร์มหรือต้องหาบริษัทที่น่าเชื่อถือมีการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และต้องเป็นบริษัทที่ มีผลงานการทำกำไรให้เราเห็นว่าในตลอดหลายปี
อืม
เช่นก็จะมีกองทุนมากมายในประเทศไทยหลายกองทุนก็ขาดทุนนะ แต่หลายกองทุนก็มีกำไรแล้วมีกำไรมาสม่ำเสมอต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยพอจะดูได้หรือว่าบางอย่างพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยอันนี้รัฐบาลค้ำประกัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เสี่ยงก็ถือว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงแต่ว่าเสี่ยงน้อยหน่อย
อืมอืม
ถ้าเกิดใครที่อยู่ในแวดวงการเงินเขาจะรู้ว่าจะมีสิ่งเรียกว่า credit score ถ้าให้บริษัทนี้ยืมเงินไปเนี่ย credit score AA ลบ BBB อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะมี credit score ที่เราจะรับได้อยู่แล้วแต่คนแต่ถ้าเกิด credit score ต่ำหน่อยแต่ผลตอบแทนสูงก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเพิ่งเริ่มหรืออะไรอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณที่บอกอะว่า ถ้าเราไม่โลภมากลาภมันก็จะไม่หาย
อืมอืมอืม
หลอกกับความโลภนะแล้วก็หลอกกับความรัก
ความรักอ่า
แล้วก็ทำให้เรากลัว กลัวอะไรกลัวคดีกลัวเขาจะทิ้งกลัวสารพัดสารเพเลยความกลัว
อ่าใช่ก็เอามาจากพื้นฐานความกลัวเนาะ
ใช่ หรือเช่นเดียวกับในกรณีของ
อืม
call center ก็คือหลอกลักษณะของความกลัว บางทีเนี่ยก็เป็นแบบว่าซื้อของออนไลน์ ในราคาที่ถูกมีรีวิวเต็มเลย ก็ได้มาจริงนะแต่มันเป็นของจีนไม่ใช่ของแท้เช่น Apple Watch อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งอันนี้เอาผิดยาก นะหรือว่าiPad หลุดจำนำ
อ่า
iPhone หลุดจำนำ ราคาถูก แล้วก็ไปดูเว็บโอ้โห Facebook มีคนกดไลค์มีคนกดแชร์มี Instagram มีโซเชียลมีเดียที่น่าเชื่อถือหรือแม้กระทั่งไปเอา โปรไฟล์ของร้านจริงเนี่ยมาหลอกก็มีเยอะเพราะฉะนั้น อะไรที่มันดูง่ายและดีเกินไป มันก็ต้องพิจารณาว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันเป็นเรื่องที่หลอก เราต้องดูว่าเขามีหน้าร้านจริงไหม แล้วก็โทรไปตรวจสอบกับหน้าร้าน แล้วถ้าโอนบัญชีเป็นไปได้ว่าเราต้องโอนเข้าบัญชีบริษัทไม่ใช่บัญชีบุคคล
อืม
แต่อย่างที่บอกมิจฉาชีพก็เท่าที่ฟังข่าวมาเมื่อ 2-3 วันนี้ก็คือตอนนี้มิจฉาชีพเนี่ยเริ่มไปจดทะเบียนบริษัทแล้วแล้วก็โกง
โอ้ตาย โลกเรามันหมุนมาถึงขนาดนี้แล้วพี่
ใช่
ไอ้หยา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียนรู้ได้ตั้งแต่แชร์แม่ชม้อยทุกสมัยเนี่ยตั้งแต่ปี 2522 จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยแม้รูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าคอนเซปต์มันก็ยังคงเดิมก็คือ มาอะไรที่มันดูดีเกินจริง
อืม
แล้วก็พิสูจน์ไม่ได้ว่ามีอยู่จริง เพราะฉะนั้น ถ้าต่อไป เราก็ต้องพิจารณาว่าสิ่งนี้มันดีเกินจริงหรือเปล่าและสิ่งนั้นมันมีอยู่จริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอยู่จริง มันเกินจริงเกินไปก็เป็นไปได้ว่าจะถูกหลอก
อย่างที่พี่พูดนะว่าเราต้อง ไม่โดนเล่นเรื่องความรู้สึกความโลภความกลัว กลัวไม่รักกลัวโดนทิ้ง กลัว จะเข้าคุกกลัวผิดกฎหมายความกลัวผิดกฎหมายอ่ะหนูรู้สึกว่างั้นเราก็ต้องดำรงชีวิตให้มันถูกกฎหมายเราจะได้ไม่ต้องกลัวอืม
ใช่ แต่ว่าอย่างที่บอกบางทีเขาบอกมีพัสดุส่งถึงคุณในนั้นมียาเสพติดคุณน่ะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
อ่า
เอาเราไม่ได้ส่งแต่เขาส่งมาแต่เราดูเหมือนจะเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามั่นใจว่าเราบริสุทธิ์ใจเราก็เดินไปที่โรงพักใกล้บ้านเราแล้วเราก็ไปบอกตำรวจ
พี่ มีเขาบอกหนูว่าชื่อหนูว่ามันอยู่ในนี้พี่เช็คให้หนูหน่อยหนูไม่เคยรู้อะไรทั้งนั้นอ่ะอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นการที่เราถ้าเกิดมีราชการโทรมาหาเราเนี่ยก็ถ้าอยากพิสูจน์ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวไปเจอที่สถานีราชการ ถ้าตำรวจโทรมาบอกเดี๋ยวเจอที่ตำรวจกองปราบปั๊บเดี๋ยวฉันเดินทางไปกองปราบศุลกากรบอกมาเดี๋ยวฉันจะไปศุลกากร
อืม
ถ้าเกิดว่าของจริงมันก็ต้องอยู่ที่นั่นเราต้องมีพื้นฐานที่ดีหมายความว่าเราต้องมั่นใจว่าเราเป็นบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในสีเทาสีดำ
อืมอืม
อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเรามั่นใจแล้ว ไอ้เรื่องที่บอกว่าไม่เป็นสีเทาสีดำหมายถึงชีวิตจริงเราไม่ได้ประกอบอาชีพทุจริตหรือว่าอาชีพที่มันคาบเกี่ยวกับการทุจริตหรือว่าอาชีพคาบเกี่ยวที่มันไม่ถูกกฎหมาย หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์เราก็ต้องมาสำรวจว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย เป็นโปรแกรมถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่าเราไปแอบ
อืม
crack ไปแอบใช้ของเถื่อนหรือเปล่าซึ่งสิ่งนี้มันมีอันตราย ใช่ ก็ถ้าเกิดในเรื่องของออนไลน์เราก็ต้องเช็คความออนไลน์ของเรา ตัวเราก็เป็นคนที่ถูกกฎหมายใช่ไหมถ้าเกิดเรามีทุกอย่างแล้วเราอัปเดตตลอดเวลาอัปเดตซอฟต์แวร์ก็ต้องอัปเดต ความรู้เท่าทันมิจฉาชีพเราก็ต้องอัปเดตซึ่งเราต้องยอมรับว่ามิจฉาชีพแบบนำหน้าเราอยู่เสมอแต่ว่า pattern ก็จะมารูปแบบนี้เราก็พยายามจะอัปเดตให้ได้ตลอดเวลา
อื
สุดท้ายถ้าเราไม่แน่ใจเราก็อย่างที่บอกว่าลองถามเจ้าหน้าที่ที่รู้ ที่เช่นตำรวจ นะหรือว่าหน่วยงานที่เขาอ้างว่าติดต่อเรามาแล้วก็โทรไปหาเขาเลย
อืมโอเคค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือ episode ที่เกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเพราะว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวดิฉันเองมากๆนะคะและ episode หน้าเราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรก็อย่าลืมที่จะ Subscribe แล้วก็ติดตามเราด้วยนะคะวันนี้เอิญและพี่ไข่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ